ตอนนี้ นะ ภัยอันตรายที่มันเกิดขึ้น อย่างพวกที่พวกเราได้ เห็นได้ประจักษ์ โรคโควิดนี่ ถ้าเราไม่มี ที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นนาถะ นะ เป็นที่พึ่งกำลังใจของเรา เนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยว เนี่ย จิตใจของเราก็จะ หวั่นไหว กลัวภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้น แกว่งไกว แต่ถ้าเราเคยฝึกเคยหัด นะ ก่อนหน้านั้นมาแล้วเราเคยเข้าวัดเข้าวา จิตใจของเราก็จะหนักแน่นมีหลักมีฐาน ในการ ที่เรียกว่ามีที่เกาะมีที่พึ่ง คืออะไร คือพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พึ่งคุณทานคุณศีลนะภาวนาไหว้พระสวดมนต์ อย่างการที่เราไม่ได้ออกไปในสถานที่ต่างๆนั้น เราก็เอาวัด ให้มันอยู่ในตัวเรา ตลอดถึงเอาบ้านของเรานั่นแหละ เป็นที่พึ่ง นะภายนอก สำหรับประกอบคุณงามความดี อย่างการเจริญ รัตนสูตรนะที่ทางการเขาให้เจริญสวดมนต์นั้น เป็นสิ่งที่ดีงาม นะ ถ้ามิฉะนั้นแล้วใจเราก็จะไม่มีที่พึ่งเราก็จะออกไป ข้างนอกโน่นข้างนอกนี่แล้วก็เอาแพร่ เอาโรคเชื้อไปแพร่กัน นี่ ถ้าเราอยู่เป็น เราอยู่ได้หลักของผู้ปฏิบัติ ยิ่งผู้ที่เคย ประพฤติปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นแล้ว ก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทก็จะตื่นตัวขึ้น นะก็จะมีความตั้งใจขึ้นเพราะอะไร เพราะความตายเนี่ย ที่เราสวดแต่ก่อนนั่นนะ มรณานุสตินะมันยังพูดเพียงปากเฉยๆ แต่ตอนนี้มันของจริงเนี่ย อย่างเขาที่รายงานมานะตายเท่านั้นคนเท่านี้คนมันตายจริง เราก็ ตื่นกันทีนี้ เมื่อตื่นกันก็กลัว เมื่อกลัวก็ต้องหาที่พึ่งที่เกาะ เหมือนกับเราลอยน้ำนี่ ลอยน้ำในทะเลนี่ ก็ต้องหาที่พยุงตัวเองอย่างมีเครื่องชูชีพ พยุงตัวเองไปได้นาน แต่มันก็ไม่ไม่ความว่ามันจะรอดหรอก นะเพราะความตายนี่ตั้งแต่วันเกิดแล้วนี่ ความตายนั้นอยู่ที่หลังเรานี่แหละ อยู่ด้านหลังเรานี่ ด้านหน้าคือความเกิดด้านหลังก็คือความตาย ฉะนั้นพุทธเจ้าที่ท่านอบรมสั่งสอนเราก็เพื่อให้เราอยู่เป็น อยู่ในขณะท่ามกลางนี่ โดยการที่เรียกว่า มีคุณมีประโยชน์ในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อมาสร้างคุณงามความดีนะสิ่งใดที่เป็นบารมีนะ อย่างการที่เราไม่เห็นแก่ตัว นะสละ แบ่งปันให้คนอื่นอันนั้นเรียกว่าเมตตาพรหมพรหมวิหาร ดังนี้เป็นต้น เห็นอกเขาอกเราไม่ใช่ว่าจะไปคอยเอารัดเอาเปรียบ หรือไปกระหน่ำซ้ำเติม เหยียบย่ำทำลายกันอย่างนั้น ไม่เป็นผลดี ทำคำสั่งสอนของพุทธองค์นั้น นำมาซึ่งความสงบร่มเย็น เห็นอกเขาอกเราเห็นใจเขาใจเราอย่างนี้ เรียกว่ามันมี สิ่งที่เป็น กำลังใจให้กับพวกเรา ฉะนั้นในช่วงนี้ในขณะที่พวกเราพยายามเผชิญกับโรคภัยนี่ให้พากันตั้งใจ ในการทำสมาธิภาวนา ไหว้พระสวดมนต์อยู่กับบ้านนะเขาไม่ให้ไปเราก็อย่าไป เอออยู่ในที่ของตนอยู่ในฐานที่มั่นของตน จนกว่า หากว่าเราไม่ตาย เหตุการณ์นี้ ผ่านไปตามกฎของอนิจจัง เรานั่นแหละคือตัวทุกข์เข้าใจไหม เออเมื่อมีเราขึ้นมา มันก็เลยต้องมีความทุกข์ถึงโลกนี้จะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตาม ในสุดเราก็ต้องตายเพราะเราไม่สามารถที่จะยึดเหนี่ยวไว้ได้ อย่างเขาตายกันน่ะมันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของเราแต่เดี๋ยวนี้เราหลงนี่ ดึงไว้อยู่ หายามาปัวกันอยู่รักษากันอยู่นี่เพราะอะไรเพราะไม่อยากตาย นั่นแหละคืออัตตา เออแต่ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วว่าเรามาสู่โลกวันนี้ มาสร้างความดีแล้วก็จากโลกนี้ไปมันไม่ใช่ของเราอย่างนี้ใจของเราก็ปล่อยวางอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นพากันเข้าใจพวกเราทุกคนน่ะนะเออต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจรับพร ยะถาวริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัต
นตย
เตชะสา ทุกขโรคาปยาเวราโสกาสัตุจุปัตตวา อาเนกันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิตนังลาภังโสติภะขยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา สัตตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตา
สา
ปาพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตา สาปธรรมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตา สาปสังฆานุภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต.